ไม่มีเขามาหาเรา ตรงว่าจิไปนั่งรถกับเขา พวกกูตกตกว่า
เปิดเสียงอยู่บ่
พ่อมันจิลาบอกว่าไปกินไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยกินข้าวฮ่าฮ่าอีกแล้วเหรอพ่อ
โอ้ย พ่อยังพ่อยังติดค้างอยู่นะ พ่อติดค้างค่าขับรถอยู่นะ อุ้ยมีการท่วงความ
พี่มันจิลาสวัสดีค่ะ
คนเอียงคือมีข้างสองสัน เขาว่า มันไปว่าเยอะ ก็เห็นแต่คนเห็นตาสองสันไม่เห็นเหตุการณ์สองสันเนียงค่ะ
ข้างหลัง บรรยากาศ ด้านหลังนะคะ
ลงจากรถไปเลยค่ะ
แล้วก็เป็นถือว่า
อ่อนซ้อนไหมค่ะ
อ๋อมันค้างอย่าง
โอ้ย แม่เอ้ย เอาไปตากแดดไว้สามเดือนแล้ว
เอ้านี่ตายเพราะแบบ
มันดับ
อืมมีดอกอะไรละเอ่ย เนี่ย อืมเดี๋ยวเข้าไป
เพื่อนมาเชื่อมต่อผม
ชอบเดี๋ยว
ตัวนี้ก็เชื่อมต่อไว้ได้เนี่ย มันเป็นเบอร์เยอะป่ะ บ่แฮะ
พี่น้องบรรยากาศในงาน
เดี๋ยวบอกว่าเราไปใช้น้ำจิ้มเยอะ เอามาตูแล้วใส่
พ่อจิราบอกว่าถ้าง่วงอดนะครับคนขับรถ
ไม่ง่วงเลยค่ะเศร้ายาวเลยค่ะวันนี้
พี่สัญญาสวัสดีค่ะ
สองวันแล้วนะคะ บอก
ปาปาแล้วสิ
บอกพ่อหน่อยว่าสองวันแล้วนะคะ
สวัสดีพี่เอกนะคะพี่เอกเมื่อเช้ากลับตอนไหนคะพี่เอกพี่เอกรอรูปสวยๆอยู่นะคะพี่เอก
เย่ทักไปเอาแล้วมึง
พี่
อืม
ได้ไป
ได้คลิป
หนูก็ว่าได้รูปน้องมัว
แต่ว่าบ่ได้รูปเด้
ยังไม่ได้รูปกับพี่เอกเลยเนี่ย สวัสดีลูกสาวคนเก่งสวัสดีพ่อวุฒิพงษ์ด้วยนะคะ เมื่อคืนคุณพ่อวุฒิพงษ์มาให้กำลังใจลูกๆศิลปินทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะคะมาหมอบมาแรงใจให้ลูกๆศิลปินหลายคนเลยนะคะขอบคุณคุณพ่อเด้อนะคะ
อุ้ย
ป้าป้าสวัสดีค่ะ ป้าป้ากินใส่กรอก
อะไร ฮะ
ใส่กรอก
สวัสดีค่ะ
เป๊ะไหมป้า เป๊ะ
ตื่นหรือยัง
อ่ะ
พ่อวันจิลาบอกว่าสวัสดีครับพี่พุทธ พ่อวุฒิพงศ์บอกว่าสวัสดีน้องวันจิลา มีคนขึ้นหลายๆได้นี่ หลายช่องเพราะช่องช่องพิวเทนก็เกือบสองร้อยคนอ่ะมันขึ้นจะโดนแล้วไง เอกบอกว่าตั้งแต่กลับถึงบ้านเอ้ยเพิ่งถึงอ่า
พูดถึงบ้าน
เพิ่งแต่กลับถึงบ้านครับกำลังเอารูปลงคอมขอบคุณล่วงหน้านะคะ
รถต้องเปิดช่องตรงนี้ได้ให้รถตู้กับรถเขาเข้า
ไม่ก็ต้องบอกคนข้างหลังก่อน
จอดไหนเลย นั่นแหละเดี๋ยวพ่อจะบอก พ่อกำลังเดินดูทิวทัศน์อยู่อันนี้รถใคร
ได้หมดค่ะได้หมดค่ะ รถน้องน้องบอมหรือเปล่า
เราเราจอดที่เดิมเราจะทันไหมล่ะ
ที่เดินไม่ได้มันเป็นทางผ่าน
ต้องทันเท่าไหร่
คันรถตู้เขาเนี่ยก็เขาขังรถเขาก่อนรถเขา
แล้วเราจะทันไหม จะทันไหม
ท่านเนี่ย
เอ้าข้างหลังเรามันมีสองคันไง ข้างหลังเขามันมีสองคันไงเราจะเข้าก่อนไหม
มัน ทางรถเขาก่อนมันเสียบเลย
ก็นั่นแหละเขาจะเข้าก่อนไหม พ่อวุฒิพงศ์บอกว่าสวัสดีน้องเอกครูสอนสี พี่เอกกินขอแรงไปจ้า คุณพ่อวันจิลาทานข้าวหรือยังคะ พ่อวุฒิจะยังกินแล้วจ้าพ่อ ยังไม่ได้หลุด
เดี๋ยวพี่ก็
มาแล้ว
ไหนก็เป็นสิ
คุณพ่อกินมาม่า